ข้อตกลงหยุดยิงระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮิสบุลเลาะห์มีระยะเวลา หกสิบ วัน ยังถือว่ามีความสุ่มเสี่ยง มีความเปราะบางที่จะโดนฉีกในทุกเมื่อ เกิดอะไรขึ้นมาดูในรายละเอียดกันหน่อยนะครับ ล่าสุดนี้ผู้นำของสหรัฐ ประธานาธิบดีโจไบเดนแถลงนะครับ ว่าคู่ขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮิสบุลเลาะห์เห็นพ้องต้องกันแล้วกับข้อตกลงหยุดยิงเป็นเวลา หกสิบ วัน นับจากตีสี่ของวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกสิบเจ็ด ตามเวลาในท้องถิ่นนะครับ แล้วถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นในช่วง หกสิบ วันนี้ ก็จะมีการถอนกำลังจากทั้งสองฝ่าย ให้ออกไปจากพื้นที่ขัดแย้ง นั่นก็คือพรมแดนของทั้งสองฝั่งนะครับ อย่างทางกลุ่มฮิสบุลเลาะห์ครับ ก็จะมีการถอนกำลังจากบริเวณตอนใต้ของประเทศเลบานอน ขึ้นไปทางตอนเหนือของแม่น้ำลิทานีนะครับขณะที่ทางกองทัพของอิสราเอล ก็จะมีการถอนกำลังจากตอนใต้ของเลบานอนออกมากลับมาอยู่ในอิสราเอลเหมือนเดิม ขณะเดียวกันครับ พื้นที่ที่มีความขัดแย้งก่อนหน้านี้ก็คือรอยต่อของสองประเทศนั้น จะให้กองทัพของประเทศเลบานอน รวมถึงกองกำลังรักษาสันติภาพของ ยู เอ็น เข้ามาดูแลความสงบเรียบร้อยแทนครับ อีกด้านหนึ่งก็คือประชาชนของทั้งสองฝ่ายนะครับอย่างชาวเลบานอน ซึ่งเขาต้องลี้ภัยสงคราม ไปอยู่บริเวณตอนเหนือของประเทศล้านกว่าคน ก็จะสามารถกลับมาอยู่บริเวณตอนใต้ของเลบานอนได้ เช่นเดียวกับชาวอิสราเอลประมาณ หกหมื่น กว่าคนนะครับ ซึ่งของเดิมเคยอยู่ทางตอนเหนือ แต่เจอสงคราม ก็เลยต้องอพยพลงมาอยู่ทางตอนกลางกับตอนใต้ ก็จะสามารถกลับขึ้นไปทางตอนเหนือได้อีกครั้งหนึ่ง นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วง หกสิบ วันต่อจากนี้แล้วถามต่อไปครับ ทำไมจู่ๆถึงสามารถบรรลุข้อตกลงหยุดยิงได้ ในมุมอาจารย์มาโนชอารีบอกว่ามีอยู่ สาม เหตุผลนะครับ เหตุผลแรกเป็นเรื่องการเมืองภายในของสหรัฐเองครับ การชิงไหวชิงพริบกัน ระหว่างพรรคเดโมแครตกับพรรครีพับลิกัน เพราะ หกสิบ วันพอนับไปครับ จะไปประจวบเหมาะพอดิบพอดีเลยครับ ที่จะเป็นวันสาบานตนรับตำแหน่งของทางโดนัลด์ทรัมป์ ดังนั้นเองณขณะนี้ไบเดนก็พยายามโกยความนิยมให้กับพรรคเดโมแครตอยู่ เป็นการทิ้งทวนช่วงสุดท้ายในวาระการดำรงตำแหน่งครับ เหตุผลอย่างที่สองครับ มาจากการสู้รบต่อเนื่องยาวนานของทั้งสองฝ่าย เพราะอย่าลืมนะครับ นับตั้งแต่ทางกลุ่มฮามาสได้มีการเปิดฉากสู้รบกับอิสราเอล ตั้งแต่วันที่ เจ็ด ตุลาคม หกหก วันเวลาผ่านมาปีกว่าๆแล้ว แล้วพันธมิตรของกลุ่มฮามาสนั่นก็คือฮิสบุลเลาะห์ก็สู้รบกับทางอิสราเอลมาอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ประชาชนทั้งสองฝ่ายนั้นค่อนข้างไม่พอใจอย่างหนักเลยนะครับ แล้วก็เป็นเสียงสะท้อนไปถึงทั้งสองฝ่ายทั้งสองกลุ่ม ให้ยุติการสู้รบกันเหตุผลอย่างที่สามครับ การสู้รบครั้งนี้ทั้งสองฝ่ายนั้นใช้อาวุธมหาศาลนะครับ แล้วอิสราเอลก็ทราบแล้วว่ากลุ่มฮิสบุลเลาะห์มีแสนยานุภาพที่สูงมาก มากกว่ากลุ่มฮามาสเป็นอย่างมากเลยนะครับ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าในอนาคตถ้าเกิดทรัมป์ขึ้นมาเมื่อไหร่ อาวุธที่ทางอิสราเอลใช้ในการสู้รบกับฮิสบุลเลาะห์ไปจะถูกเติมเต็มโดยสหรัฐอเมริกาอีกหรือไม่เมื่อมีความไม่แน่ไม่นอนเพราะฉะนั้นทั้งสองฝ่ายเลยหาทางออกด้วยการหยุดยิงชั่วคราวเป็นเวลา หกสิบ วันก่อนครับแต่ทีนี้ต้องจับตาดูต่อไปนะครับเนื่องจากพื้นที่ฉนวนกาซายังมีการสู้รบกันอยู่ระหว่างอิสราเอลกับทางกลุ่มฮามาสแล้วถ้าเกิดว่าการสู้รบไม่ยุติลงก็มีโอกาสครับที่สุดท้ายทางฮิสบุลเลาะห์ก็อาจจะกลับมาสู้รบกับทางอิสราเอลอีกแต่ว่าถ้าหากทางอิสราเอลสามารถบรรลุข้อตกลงหยุดยิงกับกลุ่มฮามาสในพื้นที่ฉนวนกาซาได้ตรงนั้นแหละครับถึงจะเป็นสัญญาณบวกอย่างแท้จริงที่ข้อตกลงหยุดยิงนี้น่าจะมีความมั่นคงแล้วอาจจะมีการต่ออายุออกไปได้อีกดังนั้นจับตาดูให้ดีนะครับว่าจุดเปลี่ยนสำคัญครั้งนี้ของการสู้รบในตะวันออกกลางจะเดินหน้าไปสร้างสันติภาพอย่างถาวรหรือเป็นเพียงแค่การสร้างสันติภาพชั่วคราวเท่านั้นเพราะนี่ยังไม่นับคู่ระหว่างทางอิสราเอลกับทางอิหร่านด้วยว่าเมื่ออิสราเอลลดการปะทะกับกลุ่มฮิสบุลเลาะห์แล้วในอนาคตอาจจะลดการปะทะกับทางด้านของกลุ่มฮามาสจะเป็นการไปเปิดฉากสู้รบกันระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านหรือไม่ครับ